อยู่ไหนเนี่ย
ให้เป็นนัดเจอกันตรงรูปสอนอะไรไหม
อะไรเอาอะไร
เฮ้ยข้างเราเลยนี่ว่า
เอ้ย
ใช่เหรอ
มามา
เฮ้ยกูได้เลยไอ้ดีตัด
เจอร้านเดิมมาเจอร้านเดิม
เอาไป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 กูอยู่เลยเนี่ย
ไอ้ดอกดีว่ะไอ้ดอกดีว่ะ
คืออะไร
ไอ้ดอกเทพว่ะ
โอ้โห
มาตรงไอ้ดอกฟันมาตรงไอ้ดอกฟันมาตรงไอ้ดอกฟัน
จัดเลย
กำลังไปกำลังไป
กูหมายถึงคนน่ะ
เฮียอันล้อนี่ปืนกันด้วยสัตว์ เฮ้ยคนขับโคคาเอาเว้ย เอาไอ้นี่มานี่ไอ้นี่โกงไอ้นี่มันโกงไอ้รถนี่โกงรถนี่โกง แบบคือมันยืนแบบดูแลดอกสวยรถคันนี้
โอ้โอ้กูจะบ้าแล้ว เออ
พี่แก้วมันดีเอา
ไอ้นิวตาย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 
ไอ้เนี่ย
มีเงินเต็มเลย ของเต็มเลย
ไฟไฟเอ้ยไฟเลย
ไอ้ปาพี่ได้ปืนคืนแล้วปาพี่
ไอ้ดำ
ไอ้สัตว์ตัวดำเลยเฮ้ยโดนไฟตัวดำเลย
ดำ
ปาพี่ได้ปืนคืนแล้วปา
ไหนพี่อยู่ไหนอะ
หลับปืนตกละ
เป็นตกจะไม่มีกระสุน
ปาพี่ปาพี่
ไหนพี่แก๊ปอยู่ไหนวะอ๋อเห็นแล้วโอ้ยพี่แก๊ปผมโดนโอ้ย
เฮ้ยอยู่ไหน
เฮ้ยวันนี้ปืนเฮ้ยวันนี้ปืนเต็มเลย
ไปกลับไปกลับมาเนี่ยกลับมานี่
ผมตาย
พี่
พี่วิ่งเลยวะเฮ้ย
ฟาสพี่รออยู่ที่ร้านนะฟาส
ไอ้ต้องโหดมาเหรอ
รอเหี้ยอะไรอ่ะ แม่งโหดจัด
ฟาสฟาสพี่รออยู่ที่ร้านนะฟาส
ไม่ไหวว่ะเราไม่มีปืนตัว
มามามาแล้วบอกเลย
มันแคมป์ไลน์เลยเหรอ
อุ้ยไอ้ดำเดียว
ฟาสกลับมาทำงาน ฟาสกลับมาทำงานฟาส
เดือดน้อย
ตามไม่เร็ว
เฮ้ยถ้ากูยังนอนอยู่ได้แปลว่ากูยังกดได้
ก็ดี แต่มึงรอดมาเหมือนเดิมนะ มึงก็ต้องวิ่งหนี
เฮ้ยเจอไอ้ดำไหนเนี่ยขอ finish เลย อ้าวฉัน
กูขอยกเลิกการแก้แค้นได้เพียงแค่นี้ กูขอไปเก็บเงินก่อน
What the
ฟาสอาวุธอาวุธไอ้นิวเต็มเลยว่ะ
ไม่รู้
เฮ้ยฟาสพี่ไอ้ไอ้ไอ้นิวไอ้นิววิธีวิธีแฮกตู้
ผม อี
เอ ที เอ็ม ว่ะ ฟาส
มันแก๊งมาเฟียรุ่นใหญ่จัดเลย
ฟาสฟาสไอ้นิวไอ้นิวมีที่แฮกตู้ เอ ที เอ็ม ว่ะ
ใช่หรือ
อะไร เฮ้ยใครอ่ะเฮ้ย
พี่แก๊ป
ไอเดียวตาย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 แล้ว
เยี่ยแม่งดักกระทืบกูคาห้องน้ำเลยวะ
ไอไอเดียวตายอยู่ในห้องน้ำอยู่ในห้องน้ำฟาสมา
สวยสวยสวยกำลังไปกำลังไปอย่าเพิ่งซ้ำอย่าเพิ่งซ้ำอย่าเพิ่งซ้ำ
ตามไปไอ้ฟาส
เฮ้ยไอ้ดำนิวย่องไอ้ดำนิวย่องกำลังไปอยู่หน้าร้านไอ้ดำไอ้ดำนิวอยู่หน้าร้านไอ้ดำ
เลยที่ตีแป้งฟาส
ไอ้
ฟาสเดี๋ยวที่ตีแป้งวิ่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 ง ฟาสวิ่งไปเก็บวิ่งไปเก็บเร็วๆอยู่ในห้องน้ำฟาส
ไอ้ดำนิวกำลังเข้ามาพี่แก๊ป
ฟาสอยู่ในห้องน้ำฟาส
ดีใกล้มันจะแตกเหรอ
โอ้ย
เอาดีเองดีกว่าเอาดีเองดีกว่า
ไหนวันวะ
เอ๊ะไม่มันไม่อยู่แล้ว ขี้ข้าไปแล้วฟาสเองเองเองใช้เอาดิใช้ที่ตีแป้งดิเก็บไปเมื่อกี้
อ๋อ
เดี๋ยวรอเรื่องรอไปตัดมันใหม่ก่อน
เออ เฮ้ยพี่มีที่แฮกตัวเอทีเอ็มว่ะเดี๋ยวไปแฮกของไอ้นิว มามามาแฮกเลยมา
เออกำลังไปกำลังไป
เออ เดี๋ยวรอก่อนยังแฮกไม่ได้ว่ะรอก่อน
เออแล้วไปไหนตอนเนี้ย
ไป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 ซื้อรถไปซื้อรถ ไปหาแว่นป่ะ
เออเออเออ
ไปฟังดูรถพี่
เฮ้ยรถอะไรเนี่ย
รถปาจิโกะ
<laughs> รวนว้ายมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วเฮ้ยเอามาดิเอามาดิเอามาดิไอ้ดำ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 
ใช่เหรอ
ดำไว้ดำไว้ดำไว้ดำ
ไอ้ดำตายโง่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 
เอ้ยดาบนี้
โง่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  โง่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 
เออ เพื่อนกูโดนเล่น
ไอ้เหี้ยโง่ไอ้เหี้ยดำโง่ เฮ้ยมามามาแฮกตัวเอทีเอ็มของจริงเร็ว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 ไปแฮกตัวเอทีเอ็มเร็วไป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 เอา